ใบหยิก ใบซีด ใบร่วง ยอดไม่เดิน ดอกหล่น ลูกร่วง ปัญหาซ้ำๆที่ชาวสวนต้องเจอทุกฤดูกาล เพราะต้นยังไม่พร้อม บางทีผสมยาก็ไม่ได้ผล ยาตีกัน เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน ถึงเวลาบำรุงให้ลึกตั้งแต่ต้นฤดูด้วย มิชชั่นที 1 ธาตุอาหารรวมบวกวิตามินรวม จัดเต็มแคลเซียม แมกนีเซียม สังกะสี โบรอน และ plus ด้วยวิตามินรวม ในรูปแบบยาเย็น ดูดซึมไว ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่ม ช่วยให้ใบชุดแรกเขียวเข้ม ใบใหญ่ แข็งแรง กระตุ้นยอดเร็ว ต้นฟื้นไว พร้อมเข้าสู่รอบดอก ลูก ลดปัญหาใบไม่สมบูรณ์ ดอกหล่น ลูกร่วง เห็นผลชัด ผสมง่าย 1 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ใช้ได้ทุกช่วงใบช่วงดอก ใช้ร่วมกับยาฆ่าแมลงได้ทุกชนิดไม่ตีกัน 1 ขวดผสมน้ำได้ 1,000 ลิตร ลงทุนไม่มาก แต่ครบจบในขวดเดียว เพราะต้นพร้อมเท่ากับดอกดี เท่ากับลูกดี มิชชั่นที 1 ภารกิจสำคัญสู่ฤดูกาลที่สมบูรณ์